สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ ยังอยู่ที่ชัยนาทฮะ
ชัยนาท
อยู่ที่วัดโฆสิตาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อกรวย เนี่ยฮะถ้าเป็นวันใกล้ๆวันที่หนึ่ง หรือว่าใกล้ๆวันที่สิบหกเนี่ย
ไว้
มีพุทธศาสนิกชน ก็จะมาคับคั่ง เป็นพิเศษ รวมทั้ง เป็นการรวมชาวคณะ ทีมงาน ผู้ขายใบสมัคร เป็นคนรวยนะฮะ ขายใบสมัครเป็นคนรวย นี่ผมวนหาที่จอดรถแต่ว่าครูตั๊ก มากันบ่อยฮะถ้ามาชัยนาทเมื่อไหร่นะครูตั๊กเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เลย บอกว่าให้แวะลงไปไหว้ วันนี้คนคับคั่งผมก็เลย ต้องใช้วิธีวนวนรถนะให้ครูตั๊กเป็นตัวแทน ลงไปสักการะบูชาขอโชคขอลาภ พี่โดครับสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับ
เขาก็
มามา
ทำทางเข้าทางออกนะฮะ พอครูตั๊กลงไปแล้วก็ ก็วนรถเดี๋ยวก็เลยนัดกันว่า ไป ตรง ตรงตลาดหน้าวัดเลย
หน้าวัด
ตรงตลาดชาวบ้านตลาดชาวบ้านอีกแล้ว ตลาดชุมชนตลาดที่ชาวบ้านนำ พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ พืชผักผลไม้
ครับ
ที่ปลูกกันเอง มาขาย ซึ่งตลาดตรงนี้เปิด เป็นประจำฮะ โดยเฉพาะจะคึกคักวันที่มีพุทธศาสนิกชนมา มามาก เมื่อกี้เป็นลานจอดรถในวัดนะ ถ้าในวันที่มีงาน งานประจำปีงานของวัดเนี่ย นี่ฮะผู้ขายใบสมัคร คนเป็นคนรวย ใบสมัครเป็นคนรวย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถถ้าลานข้างในเต็มนะฮะ
ไป
หรือรถบัสรถใหญ่เนี่ยก็จะมาจอดที่นี่ หรือเวลามีงานประจำปีก็จะเป็นลานจัดงาน
งานประจำปี
เดี๋ยวเราจะ ไปจอดเพราะว่านัดกับครูตั๊ก ว่าเจอกันตรงตลาด ก็จะซื้อพืชผัก
ไม่
ที่สะอาดไม่มีสารพิษเจือปนนะฮะกลับบ้าน เดี๋ยวหาที่จอดไล่ได้แล้วลงไปดูกันครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆจะกลับสักการะหลวงพ่อกรวยก็
ได้
นี่ฮะวนวน วัดหนึ่งรอบละ ยกมือสาธุเป็นพร้อมๆกัน เพราะผมเคยมาแล้วแล้วก็เข้าไป บันทึกภาพ ภายในวัดนะบันทึกภาพหลวงพ่อ ที่คนเข้าไปกราบไหว้กันแล้วนะฮะ วันนี้พาเพื่อนๆเดินตลาดกันดีกว่า มาเมื่อไหร่ก็ตื่นตาตื่นใจฮะตลาดนี้ ของ แต่ว่าวันนี้มาสายๆนะยังไม่ใช่ช่วงบ่ายช่วงเย็นของจะเยอะหรือเปล่าแต่คนเยอะแน่นอนฮะรถจอด หาที่จอดดีๆแล้วลงไปดูกันครับจอดรถเรียบร้อยฮะที่จอดรถก็กว้างขวาง ผิดหูผิดตาเพราะว่าเมื่อก่อนตรงนั้นเป็นร้านอาหารเป็นเพิงนะตอนนี้เหมือนกับเริ่มปลูกสร้างเป็นการถาวร สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นฮะ อ่ะพี่โดโด ไม่บอกให้ลงก็ไม่ลงนะคนเนี้ย โดลงมาครับ ฝึกไว้ฮะเพราะว่า จะได้ไม่ให้เปิดประตูเองพรวดพลาดลงมา มาเดินไปเดินไปกับพ่อกัน ไปซื้อหนมไหม ซื้อหนมกันเดี๋ยวรอแม่ด้วย นี่ฮะ อยู่ทางด้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ อาหารตามสั่งมี ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยโถโอชาม เรียกว่าเป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตเดินไปดูหน่อย ว่าแถวนี้เขาเอาอะไรมาขายกัน เผื่อเจออะไรที่ บ้านเราขาด ก็ซื้อ อ๋อนี่ ได้ของแล้วมาจ่ายตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่า นี่ครับ ยี่สิบห้าบาทอ่ะ นี่ก็เป็น เครื่องครัวเนาะ เครื่องครัว ราคาไม่แพง มีเครื่องเขียนไม้แขวนเสื้อ อะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ คนแถวนี้ก็ ทานข้าวเหนียว ก็มีนะมีร้านขายส้มตำเยอะ มีหวดมีหม้อนึ่งข้าวเหนียว เป็นย่ามเป็นกะละมังเป็นกระทะ อืม เราเดินช้าๆนะอย่าไปอย่าไปเตะอะไรเขาหล่นนะ ก็ประมาณนี้ฮะฝั่งนู้นก็เป็นตะตะกร้าเป็น กะละมัง อืมแล้วก็อันนี้ก็เป็น หมวกไอ้โม่งนะ นี่หมวกอันนี้เวลา ออกกลางแจ้งออกลุยป่าลุยอะไรก็ใส่ได้นะเป็นหมวกการเกษตรแต่ว่า คนตั้งแคมป์กลางเต็นท์ก็ เห็นเอาไปใส่กันอยู่ มีอาวุธยุทโธปกรณ์บ้างฮะนี่ เอาไว้ไล่ ไล่ หมาไล่อะไรที่จะบุกไปย่ำ พืชผลทางการเกษตร นั่นเราเห็นคนครูตั๊ก ยืนเกาะยืนแม่ยืนเกาะอยู่ ร้านทุเรียน นี่อันนี้รองเท้า เนี่ยครูตั๊กนึกแล้ว ถ้าเดินตลาดเนี่ยตามหาครูตั๊กตามหาได้ที่ร้านทุเรียนฮะ โอ้ฟักทอง กิโลละสิบสองบาทเนาะ มันถูกหรือแพงกิโลละสิบสองบาทตอนนี้ถูกใช่ไหม ไม่เคยรู้หรอกซื้อเป็นแกงแล้วกินทุกที <laughs> อ๋อนี่มันมันถูกเนาะ มา มาจากไหนมาอันนี้ กาญจนบุรีโอ้ข้ามมานี่เลยเนาะ นึกว่ามาจากเขมร <laughs> เห็นเขาขายไม่ออกอยู่ มา มาหา คือเดินตลาดเนี่ยมาหาครูตั๊ก
ขายง่ายๆค่ะ
มาเดินหาได้นะมาเจอครูตั๊กได้ร้านทุเรียน
ค่ะชุมพรค่ะชุมพรค่ะ
นี่นะ อ๋อทุเรียนชุมพรลูกเล็กๆนี่ก็หมอนทองเหรอฮะ
หมอนทองค่ะก้านยาว
เอากินก้านยาว จะกินตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหมากินทุกวันเลยนะเมื่อวานก็กิน เมื่อเมื่อวานกินที่ระยอง แต่เป็นทุเรียนอุตรดิตถ์ อันลูกนี้ทำไมฮะเนี่ย
อันนี้พวงมณีครับ
พวงมณีเหลือนิด นี่ภูเดียวมั้ยเนี่ย
มันเป็นปีแรกค่ะเป็นปีแรกค่ะ
ภูเดียวมั้ยเนี่ย เอาต้นต้นที่บ้านนะฮะเนี่ย
ครับ
อ๋อ แล้วแล้วทุเรียนเนี่ยมาจากไหนหรือที่บ้าน
ชุมพรค่ะ
ชุมพร
ชุมพร เป็นทุเรียนใต้แล้ว
น้องแต่มัน ย้อยลงมาติดติด
อ๋อ
ไปเที่ยวระนองมา
ชุมพรแล้ว
จริงเหรอ
อืม
ติดกับชุมพรนั่นแหละค่ะพี่
เมื่อเมื่อวานกินทุเรียนซื้อที่ระยองแต่เป็นทุเรียนอุตรดิตถ์ครับบอก บอกระยองจันทร์ไม่มีละหมด
หมดแล้วค่ะหมดหน้าแล้ว
หมดแล้วครับ
อ่าคนขายเขารู้กัน นี่มันเปลือกบางไหมเนี่ยเห็นเดี๋ยวนี้เขานิยมเปลือกบางๆ
ก้านยาวค่ะก้านยาวจะไม่มีก้านยาวจะไม่มีไม่มีเละค่ะมันจะเป็นแบบว่าเหนียวเหนียวไปเลยมันเป็นเหมือนข้าวเหนียวอะพี่
อ่า
ถ้าเทียบข้าวเหนียวจะข้าวเหนียวใช่
อ่ารสชาติมันจะต่างกันไป อ่าเดี๋ยวไปซื้อให้อ่ะไปงั้นครูตั๊ก รอนี่นะเดี๋ยวเอาพาโดโด้ไป โดโด้ก็ ขี้รำคาญฮะ ต้นไม้สวยเชียว โดไปโดจะโดจะเอาอะไร อ่าพาพ่อไป นี่ไส้กรอกอีสาน
ชิ้นไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานอันอันนี้สุกยังฮะเปรี้ยวยังเปรี้ยวไหม
เป็นสามลูกนี้เป็นเปรี้ยวค่ะ
อ่าสามลูกนี้เปรี้ยวเท่าไหร่ฮะนี้
ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ทานได้ยัง
ได้เลยค่ะ
อ่าถือเลยไม่ต้องใส่ถุงโดทานเลย
เอาผักไหมคะ
ไม่เอาผักไม่เอาผักยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จ่ายเลยเดินกินไปเลยอาโด เดี๋ยวเดินไปเจออะไรอร่อยก็หยิบกินไปเรื่อยๆยี่สิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะลูกชิ้นก็มีนะคะ
อ่าไปเดินไปก่อนอ่าเดินไป เรียกว่าเดินกินฮะเดินเดินช็อปชิม ช็อปชิมไปเรื่อยๆแล้วลูกชิ้นเขามีหลากหลายเนาะ
ชิ้นก็มีหลายอย่างจ้า
อ่ อีกคนซื้อคนหนึ่งกิน <laughs> ไฟไฟชิม อร่อยไหมโดอร่อยไหม โด อร่อยไหม อร่อยไหม เออเดินกินช้าๆระวังไม้ทิ่ม นี่ไงกระท้อน คุณตั๊กเขาถามหากระท้อนอยู่เนี่ยกระท้อน นี่ยังมีคนเฒ่าคนแก่กินหมากนะเขายังเอาหมาก เอาหมากมาขายนะ
กูคงไม่ค่อยทะเลาะกันหรอกกูนี่เมื่อก่อนเด็กๆยังอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ
อืม เขายังมีการเอาหมากมาขาย อืมร้อนเหรอร้อนไหมอันนี้กุ้งทอดหอย เรียกว่าตลาดนี้ก็ติดตลาดแต่เช้าเหมือนกันนะเอามาดูกระท้อนหน่อย
ตามใจกินอะไรดีคะ
ปุยฝ้ายเหรอกระท้อน
รับอะไรดีคะกระท้อนไหมคะ
กระท้อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ทับทิมสยามค่ะ
คนคนจะซื้อเขาติดอยู่ร้านทุเรียนอยู่
จ้าเดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะให้
<laughs> เดี๋ยวเขาเลยมาทางนี้
ผลไม้ก่อนค่ะ
เห็นเขาถามมาเขาจะเอา
เศรษฐกิจพอเพียงมาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพจ้า
จ้า
เขาเขาหากระท้อนไปตำบักต้องอยู่
โอ้ได้
ไปตำ อืม เหมือนกันไหมอันนี้ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ
จ้ะ มันมันมันห่างแล้วไงเมื่อกี้พี่เขามาซื้อไว้นี่สามโลเนี่ยเขาไปซื้อปลาร้ายังไม่เห็นมาเลยเนี่ยซื้อส้มด้วย
ไม่มา เสื้อเหลืองเหลืองป่ะ
เสื้อเหลือง
อ่าอ่าเสื้อเหลืองแบบนี้ป่ะ
จ้าแฟน
อ่าแสดงว่าซื้อแล้วใช่ไหม
แฟนแฟนแฟน
ไปไปติดไปติดอยู่ร้านทุเรียนนู่นน่ะ
ที่ไหนนะ
อ๋อไปตำเองกินเองที่บ้าน
นี่ว่ะ
ซื้อไปตำกินเองนั่นแหละ
ซื้อกินมั่ง
อืมไม่มีคนปอกก็ดิเดี๋ยวต้องปอกบนรถ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงมาเอา
แสดงว่าเจ๊ซื้อแน่เลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เจ๊เขาไปดูปลาร้า
เอาไปดูปลาร้าไปติดอยู่ร้านทุเรียนนู่นน่ะ เดี๋ยวจะเอาอะไรอีกอะไรอีก อันนี้ค่ะของทอดฮะ ของทอดนี่ทอดกันใหม่ๆเลยนะ ฮะ
อะไรดีคะ
เอาลูกชิ้นทอดด้วยเหรอ เอาไหม
รวมได้ค่ะ
อ่า เอาเอาแบบนี้ ทอดใหม่ๆใช่ไหม
ทอดใหม่ทั้งหมด
เอาเอาแบบนี้หรือแบบนี้ เอารวมกันขายยังไงอ่ะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบได้
เอาเอาสามสิบจ้ะ ราดแล้วเดินกินไปเลยเนาะ ไม้จิ้มไม่ต้องนะเนี่ยไม้จิ้มมีนี่แล้ว งี้เมื่อกี้กินนั่นมาโอ้ยขายถูกนะเนี่ยราดเลยราดเลย เมื่อกี้กินไส้กรอกอีสานมาแล้วอ่ะ ทับชิม ริมทางตัวถือไว้ สามสิบบาทเนาะ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขา ตัวถือ ทิ่มเบาๆนะเดี๋ยวถุงทะลุนะ อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะครับ อ่ะ อ่ะกินเลยชิมหน้าร้านเลยบอกรสชาติความอร่อยด้วย อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ไหนมาเดี๋ยวทอดชิมสิ ทอดชิมดิเห็นเขาทอดใหม่ๆแน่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  แน่ กินเลย
นะ
อืม น้ำจิ้มรสเด็ดเนี่ย จิ้มอร่อยอืม เอางั้นต่อ ใช่ไหมเนี่ยคนนี้ใช่ไหม จ่ายตังค์เขายัง อืม
เดี๋ยวไปดูปลาร้าให้ไปเย็นก่อน
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาจะลืมมาเอา <laughs>
ลืมนะคะกินไม่ไหว
นี่ นี่ขายยังไงจ๊ะ
สิบบาทจ้ะมะนาว
อ่ะไป มะนาว เอาไปบีบกินเล่น
มะนาว
อันนี้แป้นไหมเนี่ยแป้นไหม
แป้นจ้ะ
สิบบาทอ่ะ
จ้ะ
นี่ของถูกเห็นไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
วันก่อนซื้อ เหลืองจะ
ขายไม่ออก
สามสิบ
ขายไม่ออก
อ่ะ อืมผลไม้ ตามฤดูกาลนะฮะ อืมถือไว้ถือไว้ ได้มะนาวแล้วเดี๋ยว ผมกับพี่โดนี่ก็จะ พี่โดเขาชามะนาวใช่ไหมก็ แล้วครูตั๊กเขาก็จะตำอะไรต่างๆก็ใช้มะนาวกันเรื่อยๆ ถูกก็ซื้อไปเก็บไว้ครับไม่มีอะไรก็โซดามะนาว โซดาเปล่าๆแล้วบีบมะนาวลงไปมันก็ได้วิตามินซี นึกนึกว่าเมื่อกี้เห็นหยิบนึกว่าซื้อมะนาวแตงกวาใช่ไหมมะนาวซื้อแล้วเนี่ยสิบบาท
แตงกวาสิบบาทจ้ะ
อืมมะนาวก็สิบบาทนี่แตงกวาก็สิบบาทอ่ะ
จ้าแม่ก็ปลูกเองจ้ะเอากี่ถุงคะเอาสามถุงสามถุงใหญ่ให้หนูหน่อยได้จ้ะ
อืม อืมปลาร้าก็อยู่นี่แล้ว
จ้ะปลาร้าแม่เขาทำเอง
นะ ถ้าคน ต่างจังหวัดน่ะเขากินปลาร้าแบบนี้เขาไม่กินปลาร้าขวด เขากินปลาร้ามีตัว
แปดสิบบาทค่ะจ้าสี่แปดสิบพอดีค่ะจ้ะ
อืม เพื่อนๆที่ถามบอกว่า เอ่อปลาร้าขวดเจ้านู้นเจ้านี้อร่อยนะนี่ถ้าต่างจังหวัดเขานี่เขาไม่ขวดเขาอย่างนี้เลย
ปลาร้า น่า ดอกเรียกว่าอันนี้สิบบาทนะจ๊ะมะนาวดอง
ว่ามะนาวดองสิบบาท
ไป
อ่ะได้สะใจยัง
หน่อไม้เหมาเขาแล้ว หน่อไม้นี่
มะนาวได้แล้วเมื่อกี้เห็นยกนึกว่าจะซื้อมะนาวก็เลยเรียก ให้ดู อ่ะ ต้นไม้ฮะต้นไม้เขาก็มี อันนี้ซื้ออะไรนี่ของชอบเนี่ย เนี่ยของชอบครูตั๊กว่าว่าแล้วครูตั๊กเห็นไม่ได้ มีหนอนไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเขาไม่กินนะเขาเขาเขาจะหาที่มีหนอน
เพราะว่าพวกนี้ใส่ถุงห่อปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะออกเองเพราะมันอยู่ไม่ได้
อ๋อมันจะออกแต่ถ้าจากต้นนี่มันจะมักจะชอบนะหนอนชอบ อ๋อเป็นเคล็ดลับนะถ้าใส่ถุงอย่างนี้
ใส่ถุงแล้วมันร้อนไงเดี๋ยวมันก็ออก
แล้วมันก็คานคานออก
ใช่
มา เดินตรงไปเลยจ้ะ ตรงไปเลย
หมดไอ้คนไม่หมดนะ
ไปนี่ไงมีมีอีกมือนึงเนี่ย มีอีกสองอีกสี่มือพี่โดโด้ด้วย นี่ฮะ อินทผลัมโลละหนึ่งร้อย
ร้อยเดียวจ้า
อ่าของสดนะ ถูกลงแล้วฮะอินทผลัม สามโลร้อยเนาะ
มันทอดเปลือกทอดมีนะจ๊ะ ก็ได้ละจ้ะ ของฉันเหนียวแน่ เอาเอาเอาผักใส่รวมกันเลยค่ะป้า อยู่ที่ไหนเนี่ยรถน่ะเฮียรถอยู่ไหน
มานี่มานี่
ไกลไหม
ไปไม่ไกลไม่ไกลมาไปได้ไปได้
นั่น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 อีกอ่ะเราจะได้ไปส่ง
อ๋อมามามาเดินมาด้วยกันถ้าเยอะก็ไป
มาไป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 
เดินมาด้วยกันเดี๋ยวจับขึ้นรถไปด้วย
เอาไปขายของก่อนเนาะ มาบ่อยมาบ่อยเจ๊มานี่เจ๊มา
มาบ่อย เดี๋ยวจับขึ้นรถไปด้วยแล้วเดือนแล้วเดือนหน้า เดือนหน้ามาส่ง
ไปโอเค
อยู่แถวนี้ไหมครับเนี่ย
อยู่ห่างประมาณแปดโลค่ะ
ตลาดนี้เขาเปิดทุกวันไหม
เสาร์อาทิตย์จะมีเยอะคนเยอะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการเนาะ
จ้านี่วันนี้มันเป็นวันจันทร์วันตลาดนัดจ้ะ
ก็ก็คือคนจะเยอะเพราะว่าคนมาไหว้หลวงพ่อเนาะ
จ้า
แต่ถ้าวันธรรมดาก็อาจจะน้อยหน่อย
น้อยหน่อย
ต้นไม้สวย
เดือน
นู่นน่ะรถคันสีแดงนู่นน่ะ
เอาไปแล้วตัว
อันนี้เมืองกาญนี่ เมืองกาญ แล้วก็เครื่องไม้ คนต่างจังหวัดก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ฮะเขามันทนดีแล้วมันก็ซ่อมบำรุงได้ แข็งแรงทนทานตากแดดตากฝน นี่อะไรล่ะพุทราเหรอ นี่ฮะอันนี้ ขายใบสมัครคนรวย
อย่าเพิ่งเชื่อผม
ขายใบสมัครเป็นคนรวย
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
เสียงนี้คุ้นเคยมากเลย
อร่อยจริง
เฉาก๊วยไปที่ไหนก็เสียงเนี้ย <laughs> ตามหาตัวคนพูด
แต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วย
ไม่เคยเห็นหน้าตัวคุณคนพูด
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
เปิดรถให้เขาก่อน
เนี่ยโอ้ เนี่ยอยากไปไหนก็ไปกันเนาะความสุข
ใช่
โอ้ไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวนี้
ใช่ไงถึงบอกว่าจะจับไหมคะ
จะไปจะไปอย่าไปนู่นนะอย่าไปอุบลอุบลไม่ได้นะ
จะจะไปนี่มาจากจังหวัดตราดนะเนี่ย
เอาเอาเอากระตาดกระโดดนั่นนะ
ไปไม่ถึงไง
มันก็ไม่ไม่ถึงบ้านเราใช่ไหม
จะ จะไปจังหวัดตราดแต่เขาพอเขาประกาศมาตอนเช้าก็เลยไปไปแค่ระยอง แล้วก็เลยตีมานี่ไง
อ๋อจ้ะจ้ะ
แต่ว่ามาบ่อย
จ้ะ
ใกล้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 วันที่หนึ่งใกล้ใกล้วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่ก็จะมาบ่อย
อ๋อ เออได้เยอะไม่ได้ไหม
ก็ก็ได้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 
พอได้เนาะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่แหละ
เนี่ยฮะเว้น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 ที่ไว้ใส่ของ
สุขของเรา
ว่าจะมาจ่ายตลาดนี้โดยคุณตั๊กเอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาค่ะขอบคุณมาก
พอแล้วนะ
มีอะไรก็กินจ้าขอบคุณนะคะ
ไป ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะจ้าเดินทางปลอดภัยนะคะจ้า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 เดี๋ยวก็มาอีก
อ่าแล้วเจอกันอีกนะเดี๋ยววันหลังมาอีกค่ะ ไป ก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าตรงนู้นนะเขามีโรงทานนะทุกวันเนี่ยคนที่มาไหว้หลวงพ่อแล้วเขาก็จะตั้งเต็นท์เป็นโรงทานเห็นคนเข้าแถวอยู่ตรงนู้นนะ เข้าแถวอยู่ตรงนู้นนะคือเขารับทาน ใครมาอย่างเช่นใครจะทำบุญวันเกิดแล้วก็จะมาแจกโรงทานเนี่ย เนี่ย เขาจะมีโรงทานอยู่ตรงนู้นแล้วก็จะมีผู้ยากไร้นะก็จะมาในวันที่มีคนมาหาหลวงพ่อเยอะๆเนี่ย พอรู้ว่าจะมีคนมาแจกทานนะเข้าแถวกันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวพาไปดู ไงคนคนไปไหว้หลวงพ่อเยอะเลยเนาะครูตั๊ก
มีคนไหว้หลวงพ่อเยอะอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ที่คุณตั๊กมาไหว้หลวงพ่อกรวยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ เอฟ ซี แล้วก็วันนี้ ก็ได้มาซื้อของก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญ เยอะๆสาธุค่ะ
เดินตลาดเป็นไงเมื่อกี้เห็นบอกว่า
อ่าตลาดของถูกมากเลยคุณตั๊กซื้อแบบบานเบะเลย เพราะว่าซื้อไปฝากป้าที่หน้าบ้าน ซื้อไปฝากเพื่อนครู
ไปฝาก
ซื้อไปฝากเจ้าหน้าที่
เป็นของฝากซื้อซื้อร้านของฝากมันก็ของบางทีมีขายในกรุงเทพ
ที่อ่าเป็นของ อ่า อ่าอันนี้มันเราซื้อจากไอ้ตลาดไอ้หน้าวัด
ชาวบ้าน
ตลาดชาวบ้าน
ชาวบ้าน
อ่าชาวบ้านจริงๆ
ก็ชาวบ้านมาขายเห็นไหม
มาขายแล้วมาส่งถึงรถเลยค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม
มีน้ำจิตน้ำใจมาส่งถึงรถ ฟักทองนะน่าจะเป็นแกงป่าฟักทองนะคะ
อืม
มันมัน
แล้วมีอะไรที่ว่าถูกอีกเมื่อกี้มะนาวเห็นไหมถุงมาละสิบบาท
แล้วก็นะ มะนาวสิบบาทก็โหถุงขนาดนี้
แตงกวา
แตงกวา สามถุงสามสิบบาทนะคะ ก็เบ้อเร่อเลยไปตำแตงกวาไปตำ
อืม
แตง แล้วก็ผักบุ้งนา ก็กำห้าบาท ซื้อไปสองกำไปฝากป้าแล้วปลาร้าซื้อปลาร้าไปฝากป้าหน้าบ้านเพราะแกจะโทรมาว่า อ่ะ
พอเห็นไปไหนไป
กัมพูชาบุกแล้ว จะอยู่ที่ไหนเป็นห่วง แล้วก็ส้มโอ โอเคค่ะ
อืม
เอฟ ซี คุณตั๊กก็ได้มาทำบุญหลวงพ่อกรวยนะคะ มาทุกครั้งก็ต้องซื้อของฝากทุกครั้ง อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ
โยสาธุ อืม
ก้านยาว
เป็นไง เออได้ไปเจอก้านยาวเมื่อเมื่อวานเมื่อวานกิน หมอนทองลูกเล็กเปลือกแดงเออเปลือกบาง
กินหมอนทอง แต่ไม่ชอบนะกิน
โอ้ทำไมอย่างนี้ล่ะ
ก็มันอะไรล่ะ มันก้านยาวนะ อ่ะ
อืม อืม
ลองชิมดูเขาบอกก้านยาวมันจะหนึบหนึบ
อืม
อร่อยกว่าไหม
หนึบหนึบ แล้วกลิ่นแรงกว่าไหมหรือว่ามันสุก
มันอย่างนี้แหละบอก
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่เขาแจกทานครับกำลังแจกทานกัน คนก็มาทำบุญ
เขาจะแถมหมอนทองให้เขาบอกว่ามันได้น้อยขนาด
นี่โลเท่าไหร่ซื้อนี่โลเท่าไหร่
มาขาย อันนี้ร้อยสามสิบบาท
แล้วลูกนี้ถึงโลไหมที่ซื้อนะ
โลนึงพอดี
คอยคอยสักคำเลยเมื่อกี้ไม่ทันรู้รสเลยลงคอไปก่อนแล้ว พี่โดไม่กินนะแต่ก็ไม่เคยบ่นว่าเหม็น อืม ดูเขาแจกทาน พอละอันนี้มัน ค่อนข้างหามออกขมขมละ
ข้างหามเป็นข้างๆสุก
ค่อนข้างสุกเออหามชอบพูดสลับกัน เนี่ยเขาแจกทาน ใครใครจะมีทานมาแจกก็ มาที่เต็นท์นี้ คนยากไร้เขารู้เขาก็จะมาเข้าแถวครับ
ตลาดบ้านๆจริงๆนะเพื่อนๆ
ใช่
เอฟ ซี จะบอกว่าอาจารย์ชอบพูดตลาดบ้านๆมันก็บ้านๆจริงๆอ่ะเพราะว่า
บ้านไหมล่ะ
เออ
ขนาดเขาเห็นซื้อได้น้อยเขาก็จะแถมเขาเห็นเห็นเราไม่มีมือขนเขาก็
เขาจะจะแถมให้อ่ะ
เออ
เนี่ยเขาเอา
จริงๆแบบว่าเออ
เนี่ยเขาเอาของมาเขาเอาของมาทาน
เราก็ไม่ซื้อแล้วก็เราเราก็ไม่ต่อเขาเลยแล้วก็หน่อไม้ถุงละสิบบาทลองคิดดูเนี่ย
เพราะเขาก็ถูกอยู่แล้วไง
เออเราก็มันถูกอยู่แล้วเราก็ไม่ เราก็ไม่อะไรล่ะไม่ต่อ
อืมเขาแจกเอาของมาลงคนคนก็มาเข้าแถวเตรียมรอรับทาน รอรับของแจกผู้ยากไร้ไม่ได้เฉพาะคนแถวนี้นะมาจากทั่วสารทิศ
ที่อื่นด้วย
ไหน
มาจากทั่วสารทิศฮะ คิวยาวแล้วเขาก็จะมารออยู่ทั้งวันละเพราะว่าจะมี ผู้มีจิตศรัทธาทำบุญมาเรื่อยๆ
งวดนี้เพราะงวดที่แล้วก็ได้นิดหน่อย <laughs> ได้แบบว่าเอ่อไปกับคุณยุ้ยคุณตั๊กก็บอกคุณยุ้ยกับคุณตั๋วคุณตั๋วคุณยุ้ยซื้อได้เลย
งั้น
สี่สองสองสี่คุณตั๊กก็เลยซื้อก็เลยได้
งั้นคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ
เราทำบุญ
มาชัยนาทก็มาวัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวย เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านฮะ
ของชาวชัยนาทของทั่วสารทิศนะคะ
ใช่
คุณตั๊กมาทีไรคุณตั๊กก็ต้องมากราบมาไหว้นะคะขอพรท่านนะคะ
งอ ค่ะ
เพราะว่าท่านก็ให้จริงๆค่ะคุณตั๊กมาเรามาด้วยใจนะคะเพื่อนๆเรามาถวายวันที่แล้วก็มาถวายลิโพ ท่านชอบลิโพ
แล้วมันก็มีคนมามาบนเยอะบางทีเสียงรถแห่ก็หึมเลย
อ่า มาบนเยอะ อ่า
ท่านชอบ
ถ้าถูกแล้ว
บนรถแห่
รางวัลที่หนึ่งก็จะมาเพราะซื้อแล้ว
เจอกันคลิปต่อไปคร
อ่าสวัสัดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
บอย่าชวนเล่นการพนันหลายมันไม่ดี
ไม่ไม่ได้เล่นก็เราก็ซื้อแค่แบบว่า
เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวไปหาอาหารกลางวันกินแถวสุพรรณเนาะ
อ่า สนุกสนุก
บ๊ายบายบ๊ายบายโดบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย